เอ
สวัสดีครับ วันนี้พา
ถึงแล้วเธอ
เด็กๆมาเที่ยว
อะไร
โคกหนองนาโนนแพง
เอ๊ะ
อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ของ อำเภอเสลภูมิ มีบ่อปลาคาร์ฟ ที่ให้อาหารปลาก็มีนะครับ วิว สวยมาก ตรงนี้เขาบอกว่าพื้นที่สิบไร่ วิวสวยมากเลยครับ ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปเดินตาม เด็กๆไป
ไปแล้วนะจ๊ะ
ถือว่าสวยนะครับ นี่เขากำลังเอาต้นไม้ลง มีเรือให้พายด้วยนะครับ ใครที่สนใจจะมาพายเรือ ตรงนี้น่าจะเป็น ที่ปลูกข้าวหรือเปล่า
โอ้ย ยอดมากเลยครับทุกคน
วิวสวยนะครับ เป็นแลนด์มาร์คได้เลยนะครับ แต่ยังไม่มีคนรู้จักมากเท่าไหร่ เด็กน้อย
ไปสวนสตรอเบอรี่ปะ
น้ำเป็นสีฟ้าเหมือนในน้ำทะเลเลย
ไหนว่าสวนสตรอเบอรี่
นี่สวนอะไรไม่รู้นะครับ นี่เขาปลูกอะไรไม่รู้
นี่บอก
ยังไว้เนาะ
เออแบบมันมีคาเฟ่เฮาอยู่นำเป็นวะ
แมน
คาเฟ่
มีคาเฟ่กาแฟ เครื่องดื่มทุกชนิด
เดี๋ยวมันหมดหมองไปแล้วทางนี้ บ่มี
บ่มี เออบักองุ่น
ท่านเด็กนี่สตรอเบอรี่ท่านเด็กเกิด ได้สีหนามมันโม คุณไปถ่ายคุณคุณถ่าย
นี่คือต้นองุ่นบ่
แต่ยังไม่เกิดดอก ลีลาลีลาถ้าจะเล่นตา